นักวิจัยสหรัฐนะครับ พบโควิด สิบเก้า พันธุ์ใหม่เลยครับ ล่าสุดเลย ติดเชื้อแล้วก็ส่งต่อง่ายที่สุดนะครับ คือติดกันง่ายมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะฮะ อันนี้เป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบสี่ มกรานี้นะครับ หกสี่ นี้นะครับ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนะครับ Ohio State นะครับ ค้นพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งพบว่ามียีน สาม ตัวของเชื้อชนิดนี้นะครับ ที่เกิดกลายพันธุ์นะครับ แล้วก็ พบในผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโคลัมบัส รัฐ โอไฮโอนะครับ นะฮะ คือเป็นเป็นรัฐที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าปกตินะครับ เลยมาตรวจปรากฏว่าเป็นเชื้อที่กลายพันธุ์ง่ายที่สุด แล้วก็เออเป็นเชื้อที่ติดง่ายสุด แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์มานะครับ คือสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับ ในเมืองโคลัมบัสเนี่ยมีลำดับ ดี เอ็น เอ ที่คล้ายกับในรายก่อนหน้าที่ทำการศึกษานะครับ แต่การกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นวิวัฒนาการนะครับ ที่มีนัยสำคัญของเชื้อนะครับ แล้วเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ไม่ได้มาจากเชื้อไวรัสในสหราชอาณาจักรหรือแอฟริกาใต้นะครับ นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ นักวิจัยระบุว่ายังไม่มีหลักฐานที่แสดงว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีอยู่ในขณะนี้จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ลดน้อยลง